สวัสดีเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่อง PHUT PX ทู เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้แบบมีคนเขาขอมาหน่อยว่าอยากเบิ่งแบบชีวิตประจำวันของเฮานะว่าเฮ็ดเอ่อแต่ละมื้อเฮ็ดหยังแหน่เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไป ไปตัดหญ้าเนาะ แต่ละมื้อเฮาก็ตัดหญ้านี่แหละ บ่ตัดหญ้าก็อยู่เฮือนนี่เนาะ แล้วก็ทีมงานเฮาถ้าคนมาปินกองไปพุ่นเบิ่งมือกล้องเฮาเออ โอเคปินมาบัดนี้
No, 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 no.
ตัดตัดแบบว่าง่ายๆเนาะแต่งตัวเนาะแล้วก็อุปกรณ์เฮามีเสื้อมีเสื้อเนาะเสื้อเอาไว้อัดหน้าเวลาเฮาตัดจังดินมันบ่เข้าเด้เวลาเฮาตัดเฮาบ่ใส่เสื้อดินเข้าแต่ว่าแว่นแว่นเฮาบ่มีเนาะแล้วก็ติบข้าว <laughs> แล้วก็ติบข้าวเอาไว้เอาไปกินเนาะเพราะว่าไปอาจสิเบิดมื้อเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งทางไปว่าสิยากบ่หรือสิส่ำใดเนาะแต่ก็คือสิยากอยู่ดอกอ่าโอเคเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยตอนนั้นเนาะไป
โอ้ยงัวสองโตไปสีขาว
โอ้
งัวพวงลางว่าอยู่น่ะ
โอ้ทางยางอะเนาะนี่ก็เป็นทางยางเออทางรถ ยากเติบเนาะทางรถเอาลูกพี่ใหญ่มานำบ่มานี่
มาเนี่ยโตไปแล้วนะเว้ย
แม่นบ่ใจเย็นนะใจเย็นนะผู้ใดใส่แว่นมานี่ลงลงอยู่เด้อโอ้สุดยอดสุดยอดเอาเนาะขึ้นอยู่บ่โอ้ทางโคตรยากเลยเนาะโคตรยากหลายทางเนาะทางไปสวนเดสวนหัวหน้าเพิ่นเดไปเข้ามาเด้อไปให้ยางทางนี้เนาะเพราะว่าทางนั้นบ่ไหวดอกขี้ต้มนี่เดี๋ยวให้มือกลองเขายางไปคาถาเออ
มาค่ายแล้วไปไปไป
เอายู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 ซอยกันซอยกันเฮ้ยรอมเฮ็ดดิเฮ้ยเฮ้ย นี่เนาะทีมงานเฮาไปหาตัดหญ้าตัดโยกจนความทุกข์ยากลำบากและรถกะค่าแล้วทางก็ยากหลายเออพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเส้นทางก็ออกมาจะประมาณนี้แหละทุกสิ่งทุกอย่างก็เปื้อนดำเบิดเอาซอยกันเข็นซอยกันเข็น <laughs> โอ้ผลเมื่อกี้ผลที่ต้มพุ่งเอิกเลยผลเอ้ยโอ้ขึ้นจะได้เนาะแต่ว่าไอ้น้องเขาเก่งหลายเออแต่ก็ยังขาดอยู่หน่อยนึงอีกหน่อยก็วิทย์ดอก <laughs> เฮ้ยเจ็บเอาไม้นั่นไปใส่ยังนะโอ้มือสอนเพื่อสอนสอนสอนเพื่อนอยู่บ่เนาะโอ้หมอนี่ก็จนไปกลลักหัวลักหัวเขาออกโอ้โหว้ามีสองอีก
สุดท้ายได้
อืม
สุดเซิร์น
มาแล้วเนาะมันสว่าเว้นทางใหม่ทางเก่าบ่ได้คุ้มเลิกหลายโอ้ทางใหม่เพิ่นนี่ก็ครับพอสิไปได้เนาะแต่หากก็ต้องได้อยู่จะน้อยเออน้อยนึงนั่นแหละโอ้ผ่านจะได้จบเสียเนาะ
นี่มีเขาว่าเอาไปดิเอาโอเคเนาะตอนนี้ก็สุกรถแล้วแล้วเนาะเดี๋ยวสิไปส่วนต่อจะได้ไปเอกเขาคือมาสูบยาพัน
โอ้ยสอนสอนเลยไปหาไปสอนต่อกับบนนี้เสียหยามาหานอนเว้น
ฮะ ไปโรงเรียนตัดหญ้าเนาะโอ้แปดแปดโมงเลยเด้อบ่ทันได้หอดเนาะเพราะว่าทาง
ยังอีกจะน้อยใกล้ๆ
ทางลำบากหลายทางบ้านเฮาอย่ามาเด้ออย่ามาเด้อเพิ่นสิเอาผัวทางนี้เด้อ
ปั่นบ่ปั่นมาสิ
เพิ่นสิเอาเมียทางนี้ก็อย่ามาเด้อ <laughs> มันยากหลายโอเคเนาะเดี๋ยวเฮาไปตัดหญ้าเนาะโอ้มืดหลายเดี๋ยวไปตัดหญ้าก่อน โอ้เสียจิตโอเคเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวสิไปกินข้าวบัดนี้เมื่อยไรหญ้าโคตรหกยังงามสวนเอ้ยโอ้ปีกอีสังโอ้
ปิ้งเป็ด
<laughs> ปิ้งเป็ดขาเป็ดเนาะโอ้สับสิกินซื้อเท่าไรนี่
สามหมื่น
สามหมื่นบ่โอ้สามหมื่นพุ่นเด้อนี่
เคยกินบ่สามหมื่นปิ้งยังวะปิ้งละพันเด้
ปิงละพันได้ปีนี่คนไทยนี่ตื่นเราได้ปิงละพันเฮา
เออปิ้งละพันสามหมื่น
ไปเอาเขาเอ้ย
ฮะ
นี่เด้อของแท้อยู่ในนี่นี่อยากจักแล้วตามมาดูเลย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน <laughs> เนาะนี่ก็เป็นสวนกาแฟเนาะสิมารีวิวให้เบิ่งเนาะอันนี้ก็เป็นกาแฟเขาปลูกประมาณได้ละสามปีแม่นบ่เนาะประมาณสามปีวันนี้นี่ก็เป็นหมากมันเนาะปีหน้านี่ปีหน้านี่โอ้โทมทำสีเก็บโอ้หักนี่พอดีแล้ว <laughs> นี่เนาะอ่ะหมุนกล่องมึงเอ้ยมือกล่องเฮานี่แหละสหายชาวสวนเนาะทางเฮาปากซองแดนหนาวก็มีแต่เฮ็ดกาแฟแล้วก็มันกว้างเนาะสวนเขากว้างเนาะแต่บ่แม่นบ่แม่นสวนของพัดเองดอกเป็นสวนของหัวหน้าใหญ่พุ่นอ่ะสินำโอเคเนาะปานนี้เขาคือเฮ็ดกินแล้วล่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปกินข้าวเนาะไปอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แล้วปีกเดียวบ่ <laughs>
ถึงเดี๋ยวพ่อเป็นยังวะ
เออมาแล้วมาแล้วเออโอ้ยจะกินข้าวด้วยกันแล้วเนี่ย
อยากกินเขาเลย ไปจ้ะ
ไปไป
แล้วอ๋อตำบักหุ่งอ่ะแล้วคือแล้วแล้วเนี่ยปิ้งไก่เข้าไปแล้วแล้ว
ไก่เราก็เสร็จแล้ว
โอ้ตำบักหุ่งใส่หม้อ
โอ้ตำบักหุ่งใส่หม้อ
เอาเว้ย
กูว่าให้การจะผ่านไปเนี่ย
<laughs>
มันจงเป็นอย่าง
กินข้าวเลย
เนาะตาตาตำใส่โคกนี่บ่พอดอกเบิ่งแต่คนนี่หมอนี่แฮงกินดุหมอนี่ <laughs> หอมหอมรีวิวในตี้แซ่บบ่ตำบักหุ่งเฮา
จับได้
ซิมเลยเว้ย
มวยซิมเร็ว
โอ้ยตัดกบ
มาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งมาใกล้ๆเลย
ซูมใกล้ๆปากมันเลย
เอาก่อนก่อนครับ
ไม่เชี่ย
อ้าวอ้าว
ตัวเสียสีชมพูแม่นบ่ เกือบแล้วมึงเหอะ
พอบ่
มาแล้ว
หัวหน้าสั่งมาพ่อแล้วนะอยากกินข้าวแล้วเลย
พอแล้วนะมึง
เจอสิบก่อน
โอเค ทีมงานฮะเนาะทีมงานเฮาโอ้วันนี้แจ้งแน่เว้ยเมื่อกี้เนี่ยบ่ค่อยแจ้ง
น้ำนี้มันจะปลูก
น้ำนี้เบิด
เฮ้ย เย็ดมันจะได้มาเลย
เออ
เตะส่วนเย็ดหม้อหม้อหก
เดี๋ยวก็กินข้าวเนาะโอ้ไอ้หันแล้วสาวสาวบ้านไม้เบิ่งแน่สาวประกวดเบิ่งเอ้ย สาวผู้ดินผู้ดินเออสาวผู้ดินเด้อนี่เด้อ
โลหาวันตาย
โอเคเนาะ กินข้าวกันเนาะโอเคส้มบักนาวกินแบบง่ายๆใส่ปากอ่าเรียบร้อยไปเลยกินข้าวแล้วเนาะกินข้าวแล้วก็นั่งพักผ่อน <laughs> นั่งพักผ่อนเนาะนั่งพักผ่อนแล้วก็กินส้มโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้เนาะอย่ายิ้มอย่ายิ้มเออเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้เนาะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เด้อเด้อเอาบ่หลายดอกเอาจักคนละกระดิ่งคนละคนละซับพอเนาะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะก็ขอบใจหลายๆที่เบิ่งจนจบเนาะบายกราบสวัสดีเออ